และนี่ก็คือตอนหมาหิวตอนกลางคืน หิวเว้ย ทำเป็นเหมือนมีอาหารอย่างนี้ แล้วก็ไป อันจริงน้องกินหมดแล้วดู โอ้โห
ให้น้องเบสตามมาให้ใหม่เดี๋ยวไป
โอ้ย
ตามมาให้มันใหม่เดี๋ยวไปหยิบกระปุกมาเลย
ส่งไงวะ
โหวตหมด
หยิบกระปุกมาเทตรงนี้กระปุกมันอยู่ตรงไหนรู้ป่ะ
เฮ้ยนี่มันบ้านโอ้
ต้องไปหยิบกระปุกก่อนยาย
อยู่ตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะขวดน่ะ
อ๋อ
ให้เรากลับบ้านไหม
ยายหนูจะเอาองุ่นหนึ่งลูก
เอ้ยอย่าไปกินนะลูกต้องล้างก่อน
ไม่มันหนักมันหล่นแล้ว
นั่นแหละอย่าไปกินกินไม่ได้
หนูไม่กิน
เออ
มีพริกก็อืดเลยมันดึก ได้เลยยาย
เราก็ด้วยเราก็ด้วย
มาแล้วเฮงมาเป็นกระถางเลยลูกเอ้ย
ปิดประตูก่อนยุงเข้า อยู่ปิดประตูยุงเข้า
โอ้ยตายแล้วเฮงเอ้ย กินอะไรจะเยอะขนาดนั้นเฮงเนี่ยนี่นี่นี่
อุ้ยโอ้ยอ่ะ
เฮงนี่ เฮงเฮง
มันไตชนตายโอ้ตายหมดเลยอ่ะ
เฮง เฮงนี่ลูกลูกดูตาถั่วเหรอ
โอ้ตายหมดเลยอ่ะ
เอ้าไม่กินอ่ะลูกเอ้ย
เอาตายหมดเลย โอ้ตายหมดเลย
อ๋อต้องเอามาป้อนเหรอ
ไหนลองดู
ว้า
เราต้องป้อนให้น้องป้อนช้ามันฟันไม่ดี
อ๋อ
เสียหมาหมดเลย
กินป่ะกินจริงป่ะหรอก
อ๋อมันหล่นเฮงไม่
หล่นหล่น
กินสิเฮงลูก กินหน่อยๆ อ๋อ นี่ ก็มันก็จะไปชอบกองเนาะ ต้องให้ป้อน ต่อไปเป็น
ระวังเว้ยผีไม่ชนแล้วตายหมดทุกคันเลย
ลูกอะโวคาโดหนูหิวแล้วเหรอ
อันนี้ทางเดิมนี่
โอ เค ต้องหยิบป้อนให้ตลอดแล้วเนี่ย นี่ก็คืออาหารของน้องนะ
ใจขับชนผีแล้วตายสองเลยอ่ะผีไม่แตกก็ตายเหรอ
ก็จะให้ดูเลยประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวเราหยิบให้น้องดู อ่ะเฮ้พี่เฮงกินเลยยำยำยำ
เราสูญสลายหมดเลยไปน้องเฮงเนาะ
เป็นไง เฮงกินเยอะเลยอ่ะคนเนี้ย เพราะเสียสละหมดเลยเหรอ เพราะเสียสลายไม่หมดเลยเหรอ
ล้าจะไปถึง
หยุดกินแล้วเพราะมันได้เสียง
หาอะไรอ่ะ
ว่าตรงนู้นนะฮะ
มีคนมาแล้วล่ะ
นี่
โอ้ยจ้า
มีคนมาแล้วนะ
คอขาดเลย
ยำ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 อร่อย
ไม่หรอกพี่ตีมาแล้ว
อร่อยอร่อย
คอกูขาดเลย
เราต้องป้อนให้แบบประมาณนึงทุกคนต้องให้ประมาณนี้ถ้าใครเลี้ยงชิวาว่า
เอาเปาเป็ดก็ตายด้วยเพื่อน
เยี่ยม โอ้โหแล้ว4 เมตรหัวใจไม่เป็นไร
ไอ้จอดรถดิไอ้วายไปไม่ได้อะ
กินเก่งมากเลยเนี่ยกินเก่งกว่าตอนที่หนูยังไม่ได้อ้วกเลยเนี่ย
นี่ไง
อ่า
พ่อสวัสดีครับ
ครับ
ไงเห็นมัน
ใส่ทุกวันเลยเหรอคู่เนี้ยฮะ
อ๋อโอเค
ใส่ทุกวันเลยเหรอติดใจเหรอ
ใช่
ขอบเองไปทางไหนอ่ะ
ใส่คุ้มค่า ว้ายเอาลนลนลน อ่ะดูนะทุกคนนี่คือหัวใจ
ได้
รอก่อนเฮงรอลูก
ทางนี้ไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค
ทางนี้ ไม่รู้อ่ะ
แต่ทดลองเหมือนแฟงนะไอ้แห้ง
โอ้ยหนักจังเราโฟก่อนเราโฟก่อน
น้องแห้งมากดูดิเขากินเยอะเข้าไปอะ รอก่อนแห้งนั่งลง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคให้กิน
เออวันนี้แล้ววะ มึงนั่งหลังโฟ
จิกไป
นะ
จะกินไง
พีมอย่าบังกูซิ ไอ้พีม
ค่อยๆช้าๆนะทุกคนนี่ น้องจะไม่ชอบแสงนะ
โอ้ยลมมันแรงจังวะ
นี่ นี่ไงลูก
กินน้ำแหละ
อ๋อหิว
อ่ะมาแล้วนะ
ไม่กินของกรอบ
ว้ายพีม
โอเคน้องหิวน้ำ
เอาออกเกมเลย
อะไรวะเนี่ย ดูบอลบายบายเนี่ย
มันหาย
บอลถ่าย
เมื่อกี้เทแล้วมันกินอีกไหมมันกินอีกเหรอ
เลย
ฮะ
มันกินอีกเหมือนกันเหรอเมื่อกี้เนี่ย
อืม
โอ้นี่
กินไปหลายเม็ดแล้วเหลือเม็ดเดียว
หนูป้อนหรือมันกินเองหาเหลือเม็ดเดียว